สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บุญข้าวจี่ข้าวเขียบเนาะค่ะ ประเพณีบุญข้าวจี่ข้าว ข้าวเขียบเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มื้อนี้มาเอาบุญนำกันกำลังจี่ข้าวไปวัดเนาะค่ะ ข้าวข้าวเกรียบก็แล้วแล้ว นี่ก้านกล้วย ชุบไข่กับน้ำอ้อยเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่อีพ่ออีแม่พาเฮ็ด <laughs> เอาก้านกล้วยมาเฮ็ดนี่ อ่า ข้าวเกรียบก็ จี้เป็นคู่เป็นคู่เอาหกหกแผ่นก็พอเนาะค่ะ ข้าวจี่ก็เอาหกอัน ฝนตกปรอยๆยามมื้อเช้าพี่น้อง ประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณตีห้ากว่าๆเนาะค่ะเนาะ มาเลยจ้าหมู่อยู่ต่างประเทศมาเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้บุญข้าวจี่ข้าวเขียบประเพณี อ่าอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ กำลังเหลืองได้ที่นะคะ จี่ข้าวชิพ่ออีพ่ออีแม่แต่สมัยเป็นเด็กน้อยจ้ะ นั่งเฝ้าเพิ่นอยู่กองไฟ <laughs> ให้เพิ่นจี่เผื่อดึกๆลุกขึ้นมากิน <laughs> กินก่อนหลวงพ่อเลย มาเด้อจ้า อันนี้ก็ล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะค่อยอ่าเฮ็ดเป็น อ่ามีดซอยๆให้มันเป็นอันนี้เรามาชุบไข่ไข่ใส่น้ำอ้อย ใส่น้ำอ้อยมาชุบ อ่าข้าวจี่อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะฝนตกปรอยๆพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเอาบุญนำกันจ้า ทางต่างประเทศมื้อนี้ทำบุญเพื่อเด้อจ้าเด้อ ประเพณีอีสานบ้านเรานะคะ สืบสานไว้เพื่อลูกเพื่อหลานสิได้เฮ็ดสืบสานต่อไปเนาะค่ะเนาะ ประเพณีอีสาน บุญข้าวจี่ข้าวเขียบเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อ เหลืองได้ที่แล้วจ้า บัดนี้ก็สิแพ็กใส่ถุงเนาะค่ะเนาะใส่ถุงเพื่อที่สิจับใส่บาตรง่ายๆ เพื่อที่จะจับใส่บาตรง่ายๆนะคะ ก็สิเอาไปถาดยายนำถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปถาดแม่นำถาดพ่อถาดแม่นำถุงหนึ่ง เหลืองสวยงามค่ะ ทำบุญนำกันเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แหมฝนก็ตก <laughs> ฝนตกตอนเช้า อากาศชุ่มชื่นทำบุญมื้อนี้จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าเตรียมตัวบัดนี้ เตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี สี่พู้นค่ะ ขวดน้ำขวดหนึ่งมาทยาดแล้วก็ อ่าน้ำส้มกับนมกระป๋องหนึ่งอยู่ทางใน ไปไหว้ธาตุยายเนาะค่ะ ธาตุยายนำ ให้พ่อให้แม่นำ กับพวงมาลัยหนึ่งพวง ไหว้ธาตุยายไปหาซื้อดอกไม้ไอ้ อ่า ดอกไม้เป็นกำอยู่ร้านค้าเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าจะเหลือบ่ มื้อวานนี้บ่ได้ซื้อมาไว้ เพิ่นไปตลาดตอนเช้าเผื่อเหลือ จ้า มาเด้อจ้า ไปเอาบุญนำกันบัดนี้ เตรียมตัวก่อนนะคะ
พระพุทธเจ้าเพิ่นจะออกเดินบิณฑบาตนั่นล่ะกับอานนท์ เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมากัน เขาก็จี้ถวายพระพุทธเจ้าตัว ถวายเพิ่นแล้วนั่งกระจอบเบิ่งนั่นละ ย่านเพิ่นบ่ฉันให้พะนะ เออพอดีเพิ่นก็บอกพระอานนท์ ผู้เฒ่าผู้เฒ่านะครับ ผู้อาสนะลงเพิ่นก็เลยฉันให้ นางดีใจหลายก็ ลาตายไปก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พุ่นเขาจี้ เออบ่เป็นนางวิสาขาเป็นนางสุชาดาเด้ เออคนละคน เออนางวิสาขาเป็นผู้เป็นบุญกฐินก้อนหมู่ นางสุธาสุชาดาเป็นผู้ถวายของมัทุมยาก่อนที่ตรัสรู้จำไว้นะครับ ผู้นับถือศาสนาพุทธ เขาพี่น้องเพิ่นถาม จะได้รู้นะครับ ท่านอดีตนายกท่านยศมามีเด้อ โอ้พูดกันพ่อทุกท่านยังอยู่ไกลๆอยู่ นะครับ มาประชุมกันกันคือเก่าเนี่ยล่ะเพราะว่าบุญประเพณีเขาเคยเห็นอยู่แล้ว นะครับ คาดว่าพระนักเทศน์ก็เขาเคยฟังกันอยู่แล้ว พี่น้องกัน
ของเฮานะครับ ทุกเดือนมีบุญเหมือนทุกทุกเดือนนะครับคือผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่นล่ะฮีตฮีตสิบสองคองสิบสี่นะครับ ข่าวข่าวทางเหตุบ้านการเมืองณปัจจุบันนะครับ ก็มีเรื่องที่หนักใจอยู่ก็คือโควิดสิบเก้านั่นแหละครับยังระบาดหนักๆอยู่นะครับแต่ว่าก็เห็นพ่อพี่น้องมาทำบุญก็ ใส่ผ้าปิดจมูกทุกคนอยู่ตามที่เบิ่ง นะครับจริงๆแล้วสารคามนี่นะครับ มีคำสั่งออกมาว่า ห้ามห้ามนั่งรับประทานอาหารร่วมกันนะครับในบุญในงานนะครับแต่ว่าบาทเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ตามที่ผมเบิ่งนะครับ เพราะว่า มันเกิดเหตุในเกี่ยวกับการ ร่วมรับประทานร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับบุญงาน ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงาน ญาปนกิจศพนะครับ มันระบาดในช่วงเอ่อเฮาร่วมตัวกัน แต่ว่าบ้านเฮาก็เฮ็ดบ่ได้หรอกนะครับตามที่ผมเบิ่งเพราะว่าเป็นบุญเป็นงานเฮาก็
ตันเตชะสาภวตุ ชยมังคลานิอุกิตคางคมติหันตสุทารุนัน ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิปิสังคตมันชิตวามุนิ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ติโยวิวา
และมาถาดยายเนาะค่ะเนาะเอาข้าวจี่กับข้าวเขียบมาไว้ให้ยาย น้ำส้มกับนม พวงมาลัยนะคะ ให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยน้ำตุ่มน้ำหุ่มลูกหลานเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้ อันใดบ่ดีกับปัดเป่านี่จากลูกจากหลานเด้อ ขออนุญาตถ่ายในเด้อจ้า บรรยากาศ เอาข้าวจี่กับข้าว ข้าวเขียบมาให้ยายมาให้อีแม่ <laughs> วางไว้ข้างถาดเลย ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขน้ำตุ่มน้ำหุ่มลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลทุกคนเด้อ